ไม่อยากจะขิงเลยนะครับว่า Oppo Reno กับผมนั้นเรียกว่าแทบจะโตมาด้วยกันเลย Reno แทบจะทุกรุ่นในแบไต๋ผมรีวิวมาเกือบหมดแล้ว และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถึงคิวของ OPPO Reno ห้า Series แล้ว ซึ่งวันนี้มาแกะกล่องให้คุณผู้ชมได้ดูกัน สอง รุ่น สอง สี นั่นก็คือ OPPO Reno ห้า และ OPPO Reno ห้า ห้า จี เริ่มกันที่ตัวพี่ก่อนละกันนะครับ นั่นก็คือ OPPO Reno ห้า ห้า จี นะครับอ่ามาดูกันว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างและสีของตัว ห้า จี นั่นคือสีอะไรนะครับชวบยังไม่เจอ เออ นะฮะ เอาไปทีละขั้นทีละนี่นะครับอ่ามาดูตัวเครื่องก่อนนะครับ หยิบขึ้นมา ดันออกมาง่ายๆเลยละกันนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากนี่ และนี่ก็คือสี Galactic Silver นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับ จะเห็นเฉดสีนับพันเลยนะฮะ อยู่บนตัวเครื่องนี้ ให้ดูกันชัดๆอีกสักรอบหนึ่ง ซึ่งตัวสีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปตามมุมมองของแสงที่สะท้อนกับตัวเครื่องเข้ามา นี่สวยมากๆนะครับ เรียกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆ เอามาดูในกล่องดีกว่า พักตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนะครับสาย ยู เอส บี นะครับ เป็น A to C นะครับ หนึ่งสายด้วยกันก็แน่นอนเอาไว้ชาร์จ ต่อกันที่หัวชาร์จเลย Super VOOC สองจุดศูนย์ นะครับ กำลังไฟ หกสิบห้า วัตต์นะฮะ ก็เป็น Type A ใช้ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็สามารถชาร์จ OPPO Reno ห้า ห้า จี ได้เต็มภายใน สามสิบห้า นาทีเท่านั้นครับ ยังมีแถมหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลย น่าจะยังไม่หมดเท่านี้ เพราะเรายังไม่ได้เช็คกล่องดำอันนี้นะครับคาดว่าน่าจะมีและก็มีจริงๆครับ นี่เคสใสก็ไม่ได้ตัดออกไปนะครับ มีให้เราพร้อมกับคู่มือนะฮะ ครบนะครับตัวนี้ จบไปหนึ่งตัวนะครับ ขออนุญาตดันขึ้นมาก่อนฟรึบนี่นะครับ ต่อกันที่อีกหนึ่งตัวเลย นั่นก็คือ OPPO Reno ห้า นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นน้องของตัวเมื่อกี้นะครับ มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ และสีเป็นสีอะไรตัวนี้แวบออกมา คิดว่าน่าจะไม่ต่างกันมากสำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะฮะ นี่รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันมีกล่องดำมาให้นะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลย นี่ อ้าว เห็นแล้วว่าเป็นสีดำนะครับ แต่มาดูรายละเอียดกันดีกว่า สีนี้นะครับ Starry Black นะฮะ นี่ดำเงาสะท้อนแสงหล่อเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูความแวววับของเขาก่อน นี่ เรียกว่าเท่ๆหล่อๆฮะตัวนี้มาดูในกล่องนะครับ เพื่อ confirm ว่าน่าจะไม่มีอะไรต่างกันมากนะครับ อ่า นี่นะครับ สาย ยู เอส บี เหมือนกันนะครับ มีหูฟัง สามจุดห้า มิลเหมือนกัน แล้วก็ที่ชาร์จเป็น Super VOOC สอง จุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์เหมือนกันนะครับ แต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่ามีความแตกต่างกัน เพราะว่าสามารถชาร์จเจ้า OPPO Reno ห้า ได้เต็มภายในเวลา สี่สิบแปด นาทีนะครับ เพราะว่าเจ้า OPPO Reno ห้า เนี่ยรับกำลังไฟสูงสุดที่ ห้าสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนกับ OPPO Reno ห้า ห้า จี ที่รับกำลังไฟเต็ม หกสิบห้า วัตต์ครับ มาดูสีของทั้งสองรุ่นกันนะครับ นี่เลย ตัวแรกของเราสีดำเนี่ยชื่อว่า Starry Black นะครับ ต้องบอกว่า Starry Black เนี่ยมีทั้งสองรุ่นเลยทั้ง OPPO Reno ห้า แล้วก็ Reno ห้า ห้า จี นะครับ ส่วนสีเงินตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขาใช้กระบวนการการเคลือบสีนะครับ แบบ Diamond Spectrum นั่นเอง คือเคลือบหลายๆชั้นครับ ทำให้มันเงางามสะท้อนแสงกับสิ่งรอบตัวได้เป็นพันเฉดสีขนาดนี้สวยงามมากๆซึ่งเจ้าสีเงินนะครับของ OPPO Reno ห้า ห้า จี ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Galactic Silver นั่นเองครับ ต้องบอกว่าสวยมาก ๆ เพราะว่าผิวสัมผัสของเขานั้นเป็นแบบด้านนะครับ ไม่ค่อยติดรอยนิ้วมือ แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือสะท้อนแสงเฉดสีได้เป็นพันสีเลย ซึ่งสีเงินของรุ่นน้องอย่าง OPPO Reno ห้า นะครับ ก็จะใช้อีกชื่อหนึ่งก็คือ Fantasy Silver นะครับ มีความระยิบระยับที่น้อยกว่า แต่ก็สามารถสะท้อนแสงหลายเฉดสีแบบนี้ได้เหมือนกันครับทั้งสองรุ่นนะครับก็มีความหนาไม่ถึง แปด มิลครับ น้ำหนักนี่อยู่ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ต้องบอกว่าทั้งเบาแล้วก็บางมากๆครับ เมื่อเทียบกับหน้าจอที่ใหญ่ขนาดนี้ ส่วนหน้าจอของทั้งสองรุ่นนั้นเหมือนกันเลยนะครับ มากับขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วครับ เป็นจอ AMOLED แล้วก็มากับ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ นี่เลยเวลาเล่นเนี่ยมันจะไหลลื่นไปหมดเลย นี่ ให้ดูว่าไหลลื่นขนาดไหนนะฮะอ้าวหน้าจอยอดเยี่ยมแล้วเราไปต่อกันที่กล้องดีกว่า กล้องทั้ง สี่ ตัวของทั้ง สอง รุ่นนั้นเหมือนกันเลยนะครับ มากับกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้องมุมกว้าง แต่ไม่มีกล้องซูมโดยเฉพาะนะครับ ก็จะเอากล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านนี่แหละมาซูมแบบดิจิตอลครับ ส่วนอีก สอง เลนส์เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ macro ถ่ายระยะใกล้นะฮะ แล้วก็เลนส์ mono นั่นเอง อีกความสามารถหนึ่งคือ Dual View Video ครับ ที่สามารถถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกัน สามารถถ่าย vlog ได้ง่ายๆ หรือประยุกต์เอาไปถ่ายสัมภาษณ์แบบเห็นหน้าเราพร้อมกับแขกได้เลยส่วนรีวิวกล้องแบบเต็มๆ ติดตามชมให้ดีนะครับ รับรองว่าไม่พลาดครับ แต่วันนี้โชว์หนึ่งฟีเจอร์เด็ดก่อนนะครับ กับ เอ ไอ Mix Portrait Silhouette Mode เป็นยังไงไปชมกันครับ วิธีการนะครับก็คืออันดับแรกเราจะถ่ายรูปวิวก่อนนะครับ เป็นการอัดวิดีโอประมาณ สิบห้า วินะครับ หรือจะน้อยกว่านั้นก็ได้ คุณก็สามารถกด stop ได้เลยนะครับ อ่าเราก็อัดไปก่อน อ่าหมดเวลาคลิปแรกเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นคลิปที่เราถ่ายไว้ให้เลือก สอง แบบด้วยกัน ถ้าเป็น blend เนี่ย เราก็จะเห็นตัวเราผสมผสานกลมกลืนไปกับ วิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ แต่ถ้าเป็น Silhouette ก็คือเลือกเฉพาะเงาตัวของเราเข้ามานะครับ หลังจากนั้นกดอัดได้เลยครับ คุณก็จะทำท่าอะไรก็ทำไปเลย มันก็จะเป็นตามเงาของคุณนะครับอ่าสมมุติเท่านี้ เรากดพอก็ได้ มันก็จะได้วิดีโอที่มีฟีเจอร์ไม่เหมือนใครนะครับ เก๋ไหมคุณผู้ชม ฟีเจอร์นี้มีใน OPPO Reno ห้า เท่านั้นนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้แตกต่างกันที่ชิปประมวลผลนะครับ OPPO Reno ห้า ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ในขณะที่ OPPO Reno ห้า ห้า จี ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ที่รองรับสัญญาณ ห้าจี นะครับทำให้เจ้าตัว Reno ห้า ห้า จี มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าครับ ส่วนเจ้า สอง ตัวนี้ต้องบอกว่ายังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ผมเอา สอง ตัวนี้มาแกะกล่อง Unbox ให้ดูกันก่อนนะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมราคาเท่าไหร่วางจำหน่ายเมื่อไหร่ ได้ข้อมูลมาจะรีบเอามาบอกเลย รวมไปถึงรีวิวเต็มติดตามให้ดีด้วยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถึงเราจะยังไม่รู้ราคาแต่ว่า OPPO บอกมาแล้วว่าสำหรับใครที่ Pre-order มีของแถมฟรีให้ด้วยนะครับ ไปกันทีละรุ่นเลยนะครับ OPPO Reno ห้า ใครที่ Pre-order ก็รับไปเลยฮะ Smart Scale แล้วก็ OPPO e วี ไอ พี Card นะครับ ส่วน OPPO Reno ห้า ห้า จี ครับ ก็รับไปเลย Smart Scale นะครับ Bluetooth Speaker แล้วก็ OPPO e วี ไอ พี Card ครับสำหรับราคาของทั้ง สอง รุ่นนะครับ ก็ติดตามชมงานเปิดตัวแบบออนไลน์ได้เลยวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนหลังจากจบงานปุ๊บ ติดตามชมคลิปรีวิวได้เลยจากแบไต๋ทั้ง สอง รุ่นอย่าพลาดเลยทีเดียว